เปิดกาชาแบบรู้คิด เปิดวันแรกกำตัง เปิดวันหลังๆกำหมัด บริการเติมเงินออนไลน์ราคาถูก เทพทรู ดอทคอม มีบัตรให้คุณเลือกมากมาย และเว็บไซต์ที่ทันสมัย สะดวกปลอดภัย รวดเร็ว กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Ragnarok ทุกท่านด้วยนะครับผมไม่ได้ทำคลิปกันมาอย่างยาวนานนะ วันนี้ก็ตามสัญญานะครับ วิธีการวาร์ปเลเวลจาก หนึ่งร้อย ไป หนึ่งร้อยสี่สิบ แบบไวๆนะครับ คิดว่าใช้เวลาไม่เกิน สี่ ชั่วโมงถ้าของเราครบนะ โอเค เดี๋ยวจะเกริ่นกันก่อนละกันนะครับผม อย่างที่รู้กันตอนนี้เราอยู่ใน patch หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แล้วนะครับ มีการปรับฐาน อี เอ็กซ์ พี เนี่ยตั้งแต่เลเวล หนึ่งร้อย จนถึงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ให้มันง่ายขึ้นมากๆนะครับ ดังนั้นครับหลักการก็คือการเดิน quest ป้ายนั่นเอง เพราะว่าอะไรครับ quest ป้ายเนี่ยให้ อี เอ็กซ์ พี คงที่เท่าเดิม แต่ตัวละครเราหลอด อี เอ็กซ์ พี สั้นลง นั่นหมายความว่า quest ป้ายจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผม เอาล่ะเริ่มแรกเลยนะครับ มาดูของที่ผมใช้กันก่อนนะ สิ่งที่ต้องมีสำคัญที่สุดอันดับแรกก็คือคูณ สองร้อย นะครับผม อันดับต่อมาครับผมคือ buff วี ไอ พี จากคาฟ้านะครับ แล้วก็กด buff คาฟ้าด้วยมะละกอ สี่ ลูกมาด้วยนะครับผม จากนั้นครับผมก็จะมี buff ของ Battle Pass นะครับที่คูณ อี เอ็กซ์ พี อีก เจ็ด วันนะ ซึ่งจะไม่ทับกับ buff พรีเมียมนั่นเองนะครับ และก็คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าคูณ หนึ่งร้อย ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าใครจะมีแบบไหน ถ้าใครมีคูณ หนึ่งร้อย ก็จะไวกว่านะครับผม แต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีคูณ หนึ่งร้อย อยู่แล้ว เพราะว่าทุกคนเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมแล้วก็ จี ดี ที ก็แจกเรื่อยๆนะ โอเค หลักการต่อมานะครับ สิ่งที่คุณจะต้องรู้คือการส่ง quest ป้ายนะครับ มันจะสามารถรับกับ เอ็น พี ซี และส่งกับ เอ็น พี ซี ได้ด้วยครับผม การที่ quest ป้ายอยู่ใน Eden เนี่ย มันก็คือการรวบรวม quest จาก เอ็น พี ซี เข้ามาใน Eden เพื่อความสะดวกสบายนั่นเอง แต่ว่าเราจะไม่รับ quest จาก Eden เลยนะครับผม เราจะทำการรับ quest จาก เอ็น พี ซี และส่งกับ เอ็น พี ซี เท่านั้นนะครับ ห้ามไปคุยกับ Eden เด็ดขาดนะ เพราะอะไรครับผม เพราะว่าการรับ quest และส่งกับ เอ็น พี ซี ครั้งแรกในชีวิตของตัวละครนั้นๆนะครับ มันจะได้ อี เอ็กซ์ พี จาก quest สองเท่าครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ใช่วิธีการเบิ้ล quest นะครับ อันนี้คือรับส่ง เอ็น พี ซี ครั้งแรกไปเลย เราจะไม่มีการเบิ้ล quest อีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่าวิธีนี้เร็วกว่า ไว้ครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ step แรกคือคุณไปเก็บเวลที่ Magma Jubilos ก่อนนะครับ หลังจากที่คุณเป็นคลาสสามเลเวลร้อยเนี่ย ให้ถึงเลเวลหนึ่งร้อยสิบครับ จะทำให้คุณสามารถรับ quest เลเวลหนึ่งร้อยกับ หนึ่งร้อยสิบ ได้นะ อ่า วิธีการรับ quest นะครับผมก็เดี๋ยวเดินตามไกด์ผมเลยก็ได้นะ อันนี้ผมเนี่ยเดินจากใน stream แล้วตัดออกมานะ quest แรกนะครับ ก็ให้ไปที่หน้า Ice Dungeon นะ แล้วก็จะมี เอ็น พี ซี ยืนอยู่หน้าถ้ำนะครับผม กดคุยกับเขาก็จะเป็นการรับ quest ตี Desert Wolf นะครับ ก็ไปตี Desert Wolf ใน map นั้นเลยนะครับผม ต่อมานะครับผมเดินลงมาด้านล่างอีก สอง map นะ ก็จะเป็น quest เอาไว้ตี Hillwind กับ Kobold นะครับ เอ็น พี ซี จะยืนอยู่ด้านบนๆหน่อยใน map Anaconda นะครับ ก็หลังจากรับ quest เสร็จแล้วเราก็เดินขึ้นไปตี Hillwind ที่ map ด้านบน แล้วก็ออกไปทาง map ด้านขวาตี Kobold ครับผม หลังจากนั้นครับให้เราเข้าไปที่ถ้ำ Ice Dungeon ครับผม เดินมาตรงกลางครับจะเจอเด็กหัวแหลมยืนอยู่นะครับ คุยกับเขา รับ quest กำจัดสโนเวียกับไอซ์ไททันครับ คุณก็เข้าไปในชั้น สอง และชั้น สาม เพื่อกำจัดสโนเวียกับไอซ์ไททันได้นะฮะ หลังจากนั้นครับ quest เลเวลหนึ่งร้อย ต่อมาก็จะอยู่ที่ Magma Dungeon นะครับ ให้คุณมาที่หน้า Magma Dungeon แต่ว่าตรงนี้ต้องลงทะเบียนกับ Eden ก่อนนะ ถึงจะคุยกับเขาได้นะครับผม quest ก็จะมีให้กำจัดมอนในแมกมาแล้วก็ให้ส่งไอเทมนะครับผมสาม quest นะ ตรงนี้ก็รับมาแล้วก็ไปที่แมกมาชั้นสองนะครับ เดิน quest ได้เลย หลังจากนั้นครับ quest ต่อมาให้เราไปที่หน้าดันจูบิลอสนะครับ ทางลงจะมี เอ็น พี ซี แจก quest อยู่ สอง ตัวนะครับ ให้ตีเวนาตูกับดิมิกนะครับผมก็แนะนำให้ไปเก็บเวนาตูที่ชั้น หนึ่ง และก็ warp ไปที่ชั้นคอนะครับเพื่อเก็บดิมิกนะ หลังจากนั้นครับผมให้คุณไปรับ quest ที่กลาสเฮมนะครับ ทางด้านหน้าคุกนะครับผมจะมี เอ็น พี ซี ยืนอยู่ สาม ตัวสามารถรับได้ทั้งหมดเลยนะครับ quest เอ็น พี ซี ตัวบนต้องระวังนิดนึงมันมี ห้า quest นะต้องเลื่อนลงมาล่างๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ สอง ตัวล่างก็รับได้เลย และหลังจากนั้นครับผมคุณก็ไปทางด้านซ้ายของ map นะครับจะมีจุดสีเหลืองอยู่หน้าทางเข้า map เรดิกนะจะมี เอ็น พี ซี แจก quest อีก สาม quest นะครับก็รับเข้ามา จากนั้นก็เข้าไปที่บ้านทางขวามือได้เลยครับผมกำจัดเรดิกคาลิสเบิร์กแล้วก็ม้าดำนะครับ หลังจากนั้นครับผมก็ให้เดินกลับมาที่คุกนะครับผมเดินตรงขึ้นมาก็จะเจอกับการัดนะครับ ก็ฟาร์มการัดด้านหน้าคุกก่อนละกันนะ จากนั้นครับผมให้เดินเข้าไปที่ warp ตรงกลางก็จะเจอกับ map แวนเดอร์นะครับ ก็เก็บ quest แวนเดอร์ตรงนี้ไป หลังจากนั้นครับให้คุณ warp ไปยัง map วัวชั้นใต้ดินสุดนะครับผมวัวแดงนั่นแหละนะฮะก็กำจัดวัวแดงเสร็จปุ๊บนะครับผมเดินขึ้นมาอีกหนึ่ง map ก็จะเจอกับสติงแล้วก็ตัวปลวกนะอาครูสนะครับแล้วก็เดินกลับขึ้นมาอีกหนึ่ง map ครับผมก็จะเจอไอเคนั่นเองนะฮะจากนั้นครับให้คุณ warp กลับมาที่กราสเฮมใหม่นะน่าจะง่ายกว่านะ ไปกำจัด Injustice Libio Zombie Prisoner แล้วก็ Scale Prisoner นะครับที่คุกหนึ่งคุกสองก็จะเป็นอันสำเร็จ quest ของกราสเฮมครับผม และต่อมาครับผม quest สุดท้ายในช่วง ร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ นะฮะที่แนะนำก็คือ quest โลกใหม่นะครับผมวิธีการมาโลกใหม่ก็เข้ามาในอีเดนนะครับแล้วก็เดินมาทางขวาตรงบันได จะมี เอ็น พี ซี แมวยืนอยู่ตรงใต้บันไดนะครับคุยกับเขาจ่ายเงิน ห้าหมื่น นะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อมั่วๆไปก็ได้นะเราก็จะสามารถ warp มายังโลกใหม่ได้นะครับผม warp เข้ามาปุ๊บเดินออกขวานิดนึงคุยกับแมวนะครับผมแล้วก็เดินขึ้นไปทางด้านบนคุยกับแมวอีกตัวนึงก็จะโผล่มาโลกใหม่นะพอมาโลกใหม่ปุ๊บให้คุณเดินมาทางขวาเล็กน้อยนะครับคุณก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี แจก quest ยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมรับ quest มาให้หมดเลยนะครับ quest จะมีให้ไปตีทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายก็จะมีตัวเด็กผู้หญิงสีชมพูนะครับผมแล้วก็ตัวเด็กผู้หญิงสีดำก็จะอยู่ทาง map ซ้ายบนนะครับแล้วก็จะมีตัวม้าบิน มีตัวผึ้งแล้วก็นากานะครับผมก็จะอยู่ซ้ายล่างนะครับอ๋อแล้ว map ซ้ายล่างก็มีบอสสิงโตด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครตีไหวก็ตีนะครับตีไม่ไหว quest นี้ก็สามารถข้ามได้นะครับผมอ่ะทีนี้ครับผมทางฝั่งขวานะครับก็จะมีมอนก็คือเป็นตัวต้นไม้นะครับกับตัวหนอนเล็กนะสองตัวนี้นะฮะเมื่อเราตีครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ไล่ส่ง quest กับ เอ็น พี ซี ทั้งหมดเลยนะครับที่เรารับมานะเราคุยรับกับตัวไหน map ไหนก็ไล่ส่ง map นั้น ซึ่ง step นี้นะครับให้เราทำการกดคูณ สองร้อย แล้วส่ง quest ครับผมแต่สังเกตเห็นว่าเลเวลของผมนะครับขึ้นจาก หนึ่งร้อยสิบเนี่ยไปเป็น หนึ่ง ร้อยยี่สิบสาม แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเรียกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ก็ได้นะครับผม ซึ่งตรงนี้ผมกดคูณ ห้าสิบ ในการเดิน quest นะ ซึ่งถ้าคุณกดคูณร้อยในการเดิน quest เนี่ยคุณสามารถขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้เลย หลังจากนั้นครับผมพอคุณกดคูณ สองร้อย รีบส่ง quest ทั้งหมดแล้วนะครับ คูณ สองร้อย คุณจะเหลือเวลาอยู่ใช่ไหมฮะ พอคุณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปุ๊บนะครับ คุณก็ไปเก็บเลเวลที่ดันแมวเพื่อเคลียร์คูณ สองร้อย ให้หมด เพราะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สามารถไปดันแมว สอง ได้แล้วนะ นั่นหมายความว่าคุณจะก้าวกระโดดไปดันแมว สอง นะครับ คิดว่าใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะครับ จากเลเวล หนึ่งร้อย นะ ไปสู่ดันแมว สอง ก็แปลว่าดันแมว สอง เนี่ยน่าจะยังไม่มีคนด้วยซ้ำนะครับผม คุณก็ไปเป็นคนแรกๆนะ แล้วก็จะได้เก็บเลเวลแบบเต็มที่นะครับโอเคครับ หลังจากที่คุณเคลียร์คูณ สองร้อย ในดันแมว สอง เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้คุณกลับมาเดิน quest หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ quest แรกเริ่มที่ Nameless Island ก่อนนะครับผม ให้มาที่เมืองเวน แล้วก็ลงล่างมาหนึ่ง map นะครับ ไปทางด้านล่างสุดจะมี เอ็น พี ซี อยู่นะครับ คุยกับเขาก็จะ warp มายัง Nameless แล้ว แล้วก็เดินมาทางซ้ายนิดนึงจะเจอพีทอยู่นะครับ รับ quest จากตัวพีทตัวนี้นะ แล้วก็เข้าไปตีมอนเลยนะครับผม Banshee ชั้นหนึ่งนะครับผม Black Zombie กับ Zombie Slasher อยู่ชั้นสองนะ แล้วก็ตัว Necromancer อยู่ชั้นสามนะครับ หลังจากนั้นครับผม quest ต่อมานะก็คือ quest โลกใหม่นะครับเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ รับ quest ที่เดียวกับตอนที่เรารับ หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อยสิบ เลยนะ เอ็น พี ซี จะอยู่ตัวขวานะครับผมกดคุยรับให้หมดเลยนะครับ quest ตรงนี้จะมี monster อยู่ สอง ตัวนะ ก็คือตัวทาทาโชนะ แล้วก็ตัวหนอนใหญ่นะครับผม map ก็จะอยู่ทางด้านขวามือแล้วก็ลงล่างอีกหนึ่ง map นะครับ map เดียวกับที่บอสช้างอยู่นั่นแหละนะ map นั้นจะมีเยอะ และ quest ต่อมานะครับก็คือ quest Odin Temple นะให้ไปที่เมืองฮูเกลครับเดินมาทางขวาขวานิดนึงรับ quest จาก เอ็น พี ซี นะครับก็จะมีค่าตัวสีดำสองตัวนะครับผมมันก็จะอยู่ที่ชั้นสองเยอะนะครับแล้วก็มีตัวเฉาก๊วยนะครับก็จะอยู่ที่ชั้นสามแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ฆ่าเฉาก๊วยเพราะว่าผมเป็นบีเอโดนะยิงไม่เข้านะครับแล้วดันต่อมานะครับก็คือ quest รายวันดันราเชลนะให้มาที่เมืองราเชลครับเดินขึ้นมาทางด้านบนทางเดียวกับที่จะไปลงดันนะครับคุยกับ เอ็น พี ซี หัวแหลมครับผมรับสาม quest นะครับแล้วก็เดินเข้าไปยัง map ด้านบนครับผมไปทางด้านบนขวาครับจะมี เอ็น พี ซี ยืนอยู่ตรงต้นไม้ครับคุยกับเขาเพื่อ warp เข้าดันไปดันราเชลชั้นหนึ่งครับจะเป็นมอนแวนเวิร์กอิซิล่าครับผมแล้วก็หลังจากตีเสร็จแล้วให้ลงมาทางด้าน warp ด้านล่างนะครับทำการสุ่มจนกว่าจะเจอชั้นสองครับซึ่งจะมีโฮเดมลินอยู่เยอะนะครับเราก็จะกำจัดโฮเดมลินที่ชั้นสองนะหลังจากนั้นครับผมให้เดินลงมา warp ล่างครับมันจะไปโผล่ชั้นสี่นะครับซึ่งตัวชั้นสี่นี้จะมีอิชิโออยู่เยอะนะครับก็ฆ่าอิชิโอที่ชั้นสี่แล้วก็เดินลงมาที่ warp ล่างอีกไปชั้นห้าจะมีอาเกฟอยู่เยอะครับผมก็จะสำเร็จ quest ราเชลนะครับ quest ต่อมานะครับผมก็คือดันธานาทอสทาวเวอร์นะครับจากเมืองจูโน่นะครับลงล่างหนึ่ง map ไปขวาหนึ่ง map แล้วก็เดินขึ้นอีกสอง map นะครับก็จะไปถึงดันหอคอยธานาทอสนะครับเข้าไปด้านในหอคอยนะครับเดินตรงขึ้นมาก็จะเจอกับเคาน์เตอร์นะแล้วก็ทางด้านขวาจะมี เอ็น พี ซี อยู่สองตัวนะครับสองตัวนั้นเอาไว้รับ quest ครับผม ซึ่งตัว quest นะครับแนะนำง่ายๆก็คืออ่ามันจะมีให้หา item มาส่งด้วยพวก Bloody Page นะครับแล้วก็เสื้อเน่าอะไรแบบนี้นะก็จะ drop จาก monster ด้านบนนะครับซึ่งตัว quest นะจะให้กำจัดนกฮูกแล้วก็กล่องแล้วก็สมุดนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถ warp ขึ้นไปยังชั้น ห้า ได้เลยนะใช้ตั๋ว warp ไปก็ได้นะครับจะมีมอนทั้ง สาม ตัวนี้อยู่นะครับหลังจากนั้นก็ผมให้เรา warp ไปยังชั้น เก้า ครับเพราะว่าชั้น เก้า เนี่ยจะมีมอนทุกชนิดอยู่ ก็จะมีตัว Sentinel นะครับมี Mistress แล้วก็มี Lady Soles อยู่นะครับผมและ quest level หนึ่งร้อยยี่สิบ quest สุดท้ายก็คือกิฟเฟเนียนะครับผมให้คุณมายังเมืองกิฟเฟนนะครับ warp มาจะเจอลานน้ำพุเดินมาทางขวาเล็กน้อยของลานน้ำพุครับจะมี เอ็น พี ซี ยืนอยู่คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนั้นครับผมจะทำการรับ quest อัตโนมัตินะครับแล้วก็ warp เข้าไปยังดันกิฟเฟเนียได้เลยนะครับผมเดินออกมาทาง warp ซ้ายเล็กน้อยครับแล้วก็กำจัดตัว Incubus กับ Succubus ในชั้นนั้นได้เลยครับผมแล้วก็ quest สุดท้ายนะครับก็คือเอ่อดันมังกรนะครับผมแต่ว่า quest นี้ผมไม่ได้ทำเนื่องจากมันเสียเวลาค่อนข้างมากครับมันไม่ใช่ดันที่สามารถเดินเข้าไปได้เลย มันจะต้องทำ quest เพื่อปลดก่อนนะครับผม อ่าและหลังจากทำ quest ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับก็ให้เดินกลับไปส่ง quest ตาม เอ็น พี ซี ที่เรารับมาเช่นเคยนะครับกดคูณ สองร้อย ส่งนะเมื่อเราส่ง quest เสร็จแล้วครับเลเวลเราจะได้ หนึ่งร้อยสามสิบ บวกแน่นอน ทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าเลเวลตั้งต้นของคุณเนี่ยมันตั้งต้นมาเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าตั้งต้นมาสูงหน่อยสัก หนึ่งร้อยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ยมันก็จะได้สักประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เลยนะครับทำให้คุณสามารถไปเคลียร์คูณ สองร้อย ต่อที่ดันแมว สาม ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ถึงนะครับผมก็ยอมเสียเวลาไปเดิน quest ดันมังกรนิดนึงก็อาจจะขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าดันแมวสามมันแน่นเกินไปนะครับผมในช่วงเลเวล หนึ่งร้อยสามสิบ นะฮะก็ยังมีอีกหลายที่นะครับเช่นดันกิลนากาชั้นสองนะครับหรือว่าดันกิลกิฟเฟนชั้นสอง ชั้นสาม หรือว่าจะเป็นแลบสี่นะครับถ้าคุณไหวนะที่ที่ดีที่สุดก็จะเป็นแลบสี่หลังจากคุณเคลียร์คูณ สองร้อย นี้เสร็จแล้วครับก็ให้เราเดิน quest เลเวล หนึ่งร้อยสามสิบ ต่อได้เลยครับ เอาละครับเริ่ม quest หนึ่งร้อยสามสิบ quest แรกนะครับก็คือโลกใหม่นะครับผมก็มาที่ เอ็น พี ซี แจก quest ตัวเดิมเลยนะครับจากนั้นก็รับกับ เอ็น พี ซี ตัวขวาผมซึ่ง quest จะมีให้ตีด้วงเล็กด้วงใหญ่แล้วก็แมงมุมนะครับวิธีการก็คือให้ warp ไปที่หน้าเมือง เอดิแคทเทสนะครับหรือว่าหน้าทางเข้าดันด้วงทาง map ขวานะครับผมแล้วก็เดินลงล่างหนึ่ง map จะมีแมงมุมอยู่เยอะนะครับอ่าไปเก็บแมงมุมที่ map นั้นก่อนนะครับจากนั้นก็ผมให้เดินกลับขึ้นมา map ด้านบนแล้วก็ไปทางด้านซ้ายครับก็จะไปเข้าดันด้วงนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถเข้าได้เลยโดยที่ไม่ต้องทำ quest นะครับจากนั้นครับให้คุณทำการ warp ด้วยใบ warp นะครับเข้าไปที่ดันด้วงสองนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ทำ quest ให้มันเสียเวลานะ warp เข้าไปตีได้เลยนะครับกำจัดด้วงสองเสร็จก็เป็นอันเสร็จ quest New World แล้วครับผม ต่อมาครับหลังจาก quest New World นะครับผมให้คุณมาที่เมืองมอร็อกนะครับเดินมาทางด้านขวาบนของคาฟ้านิดนึงนะครับผมใกล้ๆกับบ่อน้ำนะก็จะเจอ เอ็น พี ซี ยืนอยู่นะครับตรงนี้จะเป็นตัวแจก quest ให้ไปตี monster ใน map สตาร์มอร็อกนะครับผมซึ่ง map สตาร์มอร็อกนะฮะให้คุณไปที่ Dimensional ชั้นสองนะครับทางด้านซ้ายบนจะมีทหารยืนอยู่นะครับผมคุยกับทหารครับเพื่อ warp เข้ามายัง map สตาร์มอร็อกนะก็กำจัดลูกน้องสตาร์มอร็อกทั้งสี่ประเภทนะครับก็จะเป็นอันสำเร็จ quest ครับผม เอาละครับต่อมาครับก็เป็น quest ของ Lab สองนะครับผมให้คุณมาที่เมืองไลท์เทาเซนนะจากนั้นเดินมาที่สลัมนะครับผมแล้วก็เดินตรงลงมาทางที่จะไปลงแลบห้านะครับจะมีกองไฟอยู่ในรูแคบๆระหว่างบ้านนะครับผมคุยกับกองไฟนั้นครับเพื่อรับ quest ตีมอนแลบสองนะฮะจากนั้นให้เดินตรงขึ้นไปตรงท่อนะครับจะมี เอ็น พี ซี ยืนอยู่นะครับผมคุยกับเขาแล้วก็สามารถ warp เข้าไปยังแลบสองได้เลยนะครับก็กำจัด monster lab สองทุกชนิดให้หมดนะครับก็จะเป็นอันสำเร็จ quest นะครับเอาละครับ quest สุดท้ายก็ไปยังเมืองโมรานะครับผมกดใบ warp ไปได้เลยนะครับรับ quest ตรงทางด้านล่างตรงกลางของเมืองโมรานะแล้วก็ออกไปยัง map ขวานะครับผมเพื่อกำจัด Little Phantom กับ Miming ครับโอเคครับและเช่นเคยครับหลังจากที่เดิน quest ทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ทำการกดคูณสองร้อยแล้วก็มาส่ง quest นะครับผมซึ่งหลังจากส่ง quest นะครับจะได้เลเวลประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับหลังจากนั้นครับผมให้เราไปเคลียร์คูณสองร้อยครับที่แลบสี่หรือว่าดันแมวสามก็ได้นะครับหลังจากนั้นครับเราก็จะได้เลเวลอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะและเมื่อเราเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วครับผมเราจะเดิน quest lab สามต่อหรือว่าไม่เดิน quest lab สามต่อก็ได้ครับเอาละครับนี่ก็เป็นวิธีการในการเก็บเลเวลครั้งนี้ของผมนะครับและเดี๋ยวในกิจกรรมครั้งหน้านะครับก็คิดว่าน่าจะใช้วิธีนี้อีกนะแล้วก็เดี๋ยวรอ patch ปรับตาราง อี เอ็กซ์ พี เลเวลหนึ่งถึงเก้าสิบเก้า อีกทีนึงนะครับคิดว่าน่าจะใช้เวลาไปหนึ่งร้อยสี่สิบได้ไวกว่านี้ด้วยนะเพราะว่าหนึ่งถึงเก้าสิบเก้า High Class เนี่ยใช้เวลาน้อยลงนั่นเองนะครับผมคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ